ลูกหลานอยู่ในความสงบ วันนี้เป็นวันพุธ ที่สาม มิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ ประสบนิกร ชาวไทยทั้งประเทศ ถือว่าเป็นวันวันนี้เป็นวัน มงคลมหามงคลยิ่งเป็นวันเฉลิมพระชน พรรษา สมเด็จพระนางเจ้า สุธิสุธิตา ของรอสิบนะ เป็นวัน เฉลิมพระชนพระองค์ท่าน พระสงฆ์นิกร ทุกหมู่เหล่าก็ ให้ให้ความสำคัญให้ความเคารพ แล้วก็ทำตนเป็นคนดีทุกคนนะ น้อมจิตน้อมใจทุกคนเป็นคนดี พาทุกคนเป็นคนดีทั้งประเทศ พวกเราอยู่ด้วยกันก็ร่มเย็นเป็นสุข คิดดีทำดีพูดดี อยู่ณสถานที่ใด ก็ร่มเย็นเป็นสุข ถ้าว่าคิดไม่ดีแล้วก็ทำไม่ดี พูดออกมาก็พูดแต่สิ่งที่มันไม่ดีกันนะแกแน่ ดูถูกเหยียดหยามคนอื่น หาเรื่องหาราวใส่คนอื่น จะหาความสงบ ร่มเย็นเป็นสุขไม่ได้ในชุมชนและสังคมของพวกเรา เพราะนั้นวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งขอให้พวกเราทุกท่านเป็นคนดี ของประเทศชาติ และก็พร้อมกัน หลวงพ่อมีแต่พูดเรื่อง คุณธรรมจริยธรรม การเป็นอยู่ หลวงวันนี้หลวงพ่อจะพูดเรื่อง แนวความคิดทางด้านจิตใจของหลักของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้ามีจุดประสงค์อะไร ที่อุบัติขึ้นมาในโลก เป็นสยามภูรู้แจ้ง ที่ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่โคนต้นโพในวันเดือนหกเพ็ญ มีจุดประสงค์อะไร ทำไมประกาศพระศาสนา เมื่ออายุสามสิบหกปีจนถึงอายุแปดสิบปีพระองค์ก็ ตลอนไปเรื่อย ไปทุกแห่งหน เพื่อประกาศธรรมคำสอน ให้แก่ประสบนิกรพุทธบริษัทสี่ของพระองค์ จากนั้นพระองค์ก็ได้ปรินิพพาน พระองค์ได้อะไร จากพวกเราท่านทั้งหลาย พวกเราคิดดูสิว่าพระองค์ได้อะไรพระองค์ก็จากไปแล้ว แต่หลักธรรมคำสอนของพุทธะ ที่ได้วางเอาไว้นั้น ทำให้โลกทั้งโลกร่มเย็นเป็นสุข มายาวนานถึง สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ปีอย่างปีนี้แหละ และก็คงจะยืดยาวต่อไปอีกภายภาคหน้าถ้าว่าพวกเรายังเห็นคุณค่ายังเห็นประโยชน์ ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะนั้นขอให้พวกเราท่านทั้งหลายศึกษานะ ศึกษาในหลักธรรมคำสอนของพุทธะ มีแต่นำความสุขความเจริญ เป็นนิยานิกธรรม นำ กายวาจาใจของเราให้ออกจากความชั่ว นิยานิกธรรม สิ่งไหนที่มันไม่ดี ไม่พระพุทธเจ้าไม่ให้คิดไม่ให้ทำไม่ให้พูด แต่พระพุทธเจ้าไปค้นคว้าศึกษา ไปหาต้นตอแห่งความดีและความชั่วเกิดมาจากไหน แต่ก่อน คนโบราณนะใครในยุคสมัยนี้ก็เถอะที่ไม่ได้ศึกษาธรรมะ ก็ไปค้นคว้าศึกษาก็คือมาจากสมองคือความจำความรู้ ความคิด แต่หลักของพุทธศาสนาแล้วท่านไปค้นคว้าศึกษาแล้ว ท่านว่าตัวนั้นแหละคือตัวนามธรรมตัวนั้นคือตัวใจ จะปรับปรุงแก้ไขอย่างไร ในใจดวงนั้นจึงจะ รู้แจ้งเห็นจริง ในอรรถในธรรม ในเรื่องราวเหตุผลผิดถูกชั่วดี นี่แหละจุดนั้น จุดที่พระที่พระพุทธเจ้าไปค้นคว้าไปศึกษา และจะทำยังไงจะสอนมันยังไง ในเรื่องจุดนั้นจะทำยังไง เพราะตามไม่จริง มนุษย์มนาของเราคนในโลกของเรา อยู่ดีๆมันก็ดีถ้าจะบทรักแล้วก็รักจน ตัวเองจะล้มจะตาย เ เวลาจะโกรธให้ก็โกรธจนทานตาลำแตงจนฆ่าเขาได้ เวลาจะโลภกับของในโลกทั้งหลายทั้งปวงอยากจะเอามาเป็นของตนเองทั้งหมดคิดว่าตัวเองแต่ตายไม่เป็น นี่แหละกิเลส พระพุทธเจ้าไปค้นคว้าศึกษาเรื่อง แนวความคิดตัวกิเลสตัวนี้ กิเลสราคะโทสะโมหะ ที่ไปศึกษาในหลักธรรมความสอนขึ้นมาได้ ไปศึกษาจะทำยังไง พระองค์จึงได้ ทดสอบทดลองอยู่เป็นเวลาถึงหกปี ในการทดสอบทดลองในหลักธรรมคำ สอนที่จะเผยแผ่ออกมาได้ พระองค์สอนพระองค์ก่อน ในธรรมคำสอนคือพระองค์สอนพระองค์ก่อน รู้พระองค์ก่อน เรียนรู้ซะก่อน มั่นใจซะก่อน ว่าการกระทำอย่างนี้ เป็นหนทาง ที่ถูกต้องเป็นหนทางที่จะจับ ความรู้สึกนึกคิดเข้ามา ให้เป็นพลังแล้วก็นำมาทำคำสอนออกมาได้ จากนั้นพระองค์เนี่ยนะไปค้นคว้า ไปศึกษา ในวันเดือนหกเพ็ญ วันที่ได้ตรัสรู้วันที่ได้สำเร็จ สูตรสำเร็จ ประสบผลสำเร็จ ในวันเดือนหกเพ็ญ พระองค์ทำยังไง ในหลักพระสงฆ์นิกรพระสงฆ์ อุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัททั้งหลายควรจะศึกษาในจุดนี้อย่างมากนะ จุดที่พระองค์จะได้สำเร็จนะจะจุดอื่นก็ไม่ต้องพูดนะวิธีการทดสอบทดลอง มีมากมาย แต่พระองค์ก็บอกว่าพระองค์ก็บอกว่าการดำเนินที่ผ่านผ่านมานะ อัตตกิลมัฏฐาการทำตนให้ลำบาก กามสุขันเลกาทำตนให้สำราญมีความสุข ในการเป็นอยู่นะ ทั้งสองฝั่งนะไม่ใช่ทางนะ มัชฌิมาปฏิปทานะให้เขาเดินสายกลาง คือการ กำหนดหรือว่าการดู ทางด้านจิตใจ นั่นแหละ ท่านให้ความสำคัญทางด้านจิตใจ ให้ความสำคัญในความรู้สึกนึกคิด ให้ความสำคัญในความรู้สึกนึกคิด จะทำยังไงเพราะความรู้สึกนึกคิดตัวนี้นะ ไม่ว่าท่านผู้ใดใครก็ตามไม่ว่าพระพุทธองค์ก็ตาม มันคิดซ่าไปหมดทุกแห่งทุกหน ไม่รู้ว่าปรุงไม่รู้ว่าฟุ้งไม่รู้ว่าไปที่ไหนต่อที่ไหนแต่ละวี่แต่ละวัน จนบางทีก็ <laughs> ความบางทีก็ความรักความโลภความโกรธความหลง ความพอใจความไม่พอใจความเสียใจความทุกข์ใจ ในเรื่องต่างๆในเรื่องโลกทั้งหลายเขาดุด่าว่ากล่าวก็เสียใจบางทีเขายกย่องสรรเสริญก็ดีอกดีใจ ทั้งฟูทั้งจมทั้งจมทั้งฟู กินอาหารอร่อยอร่อยมีอาหารกินก็มีเงินขึ้นมาก็ดีอกดีใจไม่มีอาหารมีเงินหมดเงินหมด ก็เสียอกเสียใจ วิตกกังวล ในจิตใจของมนุษยชาติ มันกับเพิ่มอยู่ตลอดเวลา เนี่ยพระองค์มองมองเห็นแล้ว จะทำยังไงจึงจะให้มันอยู่ในความนิ่งอยู่ในความสงบ นี่แหละพระองค์จึงหาวิธีกรรมวิธีการ ทดลองทดสอบมาเป็นเวลาทั้งหกปีอย่างที่ว่านะ จากนั้นวันสุดสำเร็จพระองค์ได้นั่งขัดสมาธิ นั่งขัดสมาธิเหมือนกับพระประธานที่เราเห็นองค์ดำนะ พอนั่งขัดสมาธิอย่างนี้นะขาขวาทับขาซ้ายจากนั้นก็มือขวาทับมือซ้าย จากนั้นก็ ไม่ต้องลืมตาหลับตา กำหนดลมหายใจเข้า รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกรู้ว่าหายใจออก มีสติสัมปชัญญะในลมหายใจเข้าในลมหายใจออก ไอ้ความปรุงฟุ้งซ่าไปในทิศต่างๆนะมันรวมเข้ามาเลยเพราะไม่ให้มันไม่ให้มันไปออกไปข้างนอก ให้มันอยู่ที่ปลายจมูกเท่านั้น ท่านเปรียบเทียบนักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายท่านเปรียบเทียบว่าเหมือนเรายืนอยู่ข้างประตู ใครเข้าจมูกของเราเนี่ย ที่ลมเข้าออกนะเหมือนกับประตู แต่เอาสติสัมปชัญญะยืนอยู่ข้างประตู อยู่ข้างจะอยู่ข้างจมูก เวลาลมหายใจเข้าผ่านเข้าไปก็รู้ว่าหายใจเข้า เวลาลมหายใจออกเข้ามาก็รู้ว่าลมหายใจออก เนี่ยเหมือนกับเรายืนอยู่ข้างประตู คนผ่านเข้าไปรู้ว่าเราก็รู้ว่าคนผ่านเข้าไป เวลาคนผ่านออกมาเราก็รู้ว่าคนผ่านออกมา แต่ไม่ต้องตามคนออกไปเขาไปทำอะไรเราไม่ต้องตามไปน้ำมันลมจะไปที่ไหนเราไม่ต้องตามเข้าไป เวลาลมเข้าไปในท้องก็เหมือนกันมันเข้าไปที่ไหนเราไม่ต้องตามเข้าไป เราจะรู้ว่าลมเข้า รู้ว่าลมออก รู้ว่าลมเข้า รู้ว่าลมออก เพียงแค่นั้นเหมือนกับลืนเราเอาสติอยู่ที่ ข้างจมูกของเราข้างที่ลมเข้าออกเหมือนกับยืนอยู่ข้างประตูนะ เพียงแค่นี้พอนะ คือไม่ให้มันคิดไปทางอื่นให้มันอยู่จุดนี้จุดเดียวเท่านั้นแหละ เพราะว่าเราปรุงฟุ้งไปทางอื่น มามากต่อมาก ตั้งแต่เราเกิดมาจนถึงปูนนี้แหละ มันได้อะไร บัดนี้เราจะให้มันอยู่ให้มันยืนอยู่ข้างประตูอย่างเดียว ให้มันเฝ้าดูจุดนี้ดู นี่แหละถ้าเรามีความใส่ใจสนใจมีความมุ่งมั่นอย่างนั้น ใจของเราเขาเข้าสู่ความสงบ ได้แต่ใจของเราจะไม่ กระสับกระส่ายสาหน้าสาหลังคิดปรุงฟุ้งไปในทางอื่น จิตใจจะรวมเข้าเป็นหนึ่ง จิตใจเมื่อรวมสงบลงเป็นหนึ่ง เราจะรู้ได้ตัวด้วยตนเองว่าจิตใจของเรารวม สติสัมปชัญญะเราเน่ง จิตและสติเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จากนั้นน่ะ เมื่อจิตรวมแล้วจิตไม่ปรุงไม่ฟุ้งไม่ซ่านจิต มัน หกละหกละเหินจิตใจปุ้งเหมือนกับหมาบ้านะ เออหมาบ้ามันวิ่งอยู่ตลอดเวลาเพราะอะไรเพราะมันเป็นบ้านะ จนลิ้นห้อยเราคงจะเห็นน้ำลายไหล เหนื่อยขนาดมันก็ยังวิ่งอยู่อย่างนั้นแหละ เออเพราะอะไรเพราะ มันไม่มีสติ นี่ก็เหมือนกันนะใจของคนเราก็เหมือนกันถ้าหาว่าจิตใจของเรามัน ไม่มีสติสัมปชัญญะยับยั้งนะจิตใจของเราก็ วิ่งอยู่ตลอดนะ เออรอบโลกจักรวาลเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั้นจนลิ้นห้อยจนเหนื่อย บางคนก็มีเรื่องเครียดเข้ามาอีก จนถึงโมโหโกธาเข้ามาตาดำตาแดงเข้ามานอนไม่หลับอีก พอความเครียดความเสียใจเสียอกเสียใจในเรื่องนั้นๆนี่แหละทุกข์ใจอีกต่างหากเนี่ย นี่แหละ ถ้าว่าเราเอาจิตจุดนั้นเข้ามาสู่สู่ความสงบนะจิตใจเน่งไม่ต้องคิดเรื่องอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด อะไรจะมีมันต้องมีในโลกเนี่ยมันเป็นอยู่อย่างนี้ตั้งแต่เรายังไม่เกิด จิตใจของเราตัด เข้ามาอยู่ในหลุมเพาะ เข้ามาอยู่ในห้องแอร์ ไม่ต้องวิตกกังวลในเรื่องต่างๆจิตเน่ง เพียงแค่นี้นะว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่านัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีนะ เพียงแค่นี้ก็เนี่ยจิตเข้าสู่ความจิตใจของเราเข้าสู่ความสงบ ได้เมื่อจิตใจเข้าสู่ความสงบแล้วนะ มีความสุข ถ้าวิธีมันมีความทุกข์ขึ้นมา เราก็หาที่หลบที่ซ่อนกระโดดเข้ามาในหลุมเพาะเลย เราไม่ต้องรับในเรื่องราวต่างๆเรารู้จักที่หลบที่ซ่อนแล้วทีนี้ เเรารู้จักที่หลบที่ซ่อนเราจะไม่ ทะเลอะทะลาวิ่งเหมือนกับหมาบ้า พอมีเรื่องอะไรก็วิ่งตลอดนะ จนหินลิ้นห้อยน้ำลายไหล ก็ลมไม่รู้จักหยุดนะ เพราะอะไรเพราะไม่รู้จักไม่มีสติหมาบ้ามันไม่มีสติสัมปชัญญะ มันหยุดไม่ได้มันมีแต่วิ่งตลอดไป นี่แหละถ้าว่าเรารู้จัก ที่หลบ ที่หยุด มีสติสัมปชัญญะ หยุด ในความรู้สึกนึกคิดจุดนั้นนะ นี่แหละจะมีความ สุข ขึ้นมาในระดับหนึ่ง จากนั้นท่านก็ไม่ให้นิ่งนอนใจในการ ความสงบนั้น เพียงแต่ว่าเป็นการพัก เป็นการพัก อริยบทหรือว่าพัก ความรู้สึกนึกคิด จากนั้นท่านก็ให้พิจารณาทาง วิปัสสนาปัญญาอีกต่อไป การเป็นอยู่ของเราทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เมื่อมีในเมื่อ เมื่อจิตเข้าสู่ความสงบแล้วเน่งเน่งแล้วนะ เราก็นำมาพิจารณาดูการเป็นอยู่ของเราทุกสิ่งทุกอย่าง ทำไมเราจึงหลงในโลกในวัฏสงสาร คิดว่าตัวเองจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายแต่ทุกคนก็ทุกคนถึงถึงจุดจบนะ ใจนะ ความรู้สึกนึกคิดนะ เออนั่นเราจะไปลุ่มหลงอะไรมากมายนักหนาเพราะอีกสักวันหนึ่งร่างกายของเราก็จะ ปล่อยปละละทิ้งไปตามอายุสังขารของมัน แต่ขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยเราจะต้องพยายามทำดีที่สุด เราต้องคิดดีทำดีพูดดีสิ่งที่มันไม่ดีเราอย่าถลำถลาย อย่าไปทำสิ่งที่มันไม่ดี อย่าไปดื่มสุราอย่าไปทำความชั่วเสียหายอย่าไปเบียดเบียนตนและผู้อื่น อย่าไปฆ่าเขาอย่าไปคดไปโกงเขาอย่าไปทำความชั่ว เพราะอะไรเพราะชีวิตของเราเนี่ย มันกี่วันจากนี้ไป เราควรประกอบคุณงามความดี สิ่งไหนที่มันดีรู้ไหม นี่แหละศึกษาที่เรื่องดีเลยจากนั้นก็มองดูตนเอง มองดูอนาคตของของเรา มองดูอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไง แล้วจิตใจขณะนี้อยู่ในปัจจุบัน เราจะเดินยังไง เราจะปฏิบัติตนอย่างไร นี่แหละถ้าว่าพวกเรา มีสติสัมปชัญญะมีสมาธิเป็นพื้นฐานแล้ว เราจะมองเห็นได้ อดีตที่ผ่านมา และกับปัจจุบันขณะนี้แล้วก็จะต้องวางแผนในอนาคตว่าเราจะวางแผนเราจะเดินยังไงในอนาคต จึงจะถูกต้องจึงจะเป็นธรรม จึงจะพ้นทุกข์ในวัฏสงสารจะไม่มาเวียนว่ายตายเกิดมันมีหลายขั้นตอนนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ นี่ละวิธีการ แนวแถวของพุทธะที่พระพุทธเจ้าไปค้นคว้าศึกษา แนวแถวของพุทธะให้เราศึกษาจุดประสงค์จุดยืน จุดมุ่งมั่นหรือว่าจุดที่พระพุทธเจ้าต้องการ ให้พระสงฆ์นิกรศรัทธาญาติโยมพระเณรลูกหลานทุกคน ปฏิบัติตามพระองค์มีจุดประสงค์ประสงค์อะไร มีจุดประสงค์ให้ ทำจิตใจให้เบื่อหน่ายคลาย ไม่ให้มาไม่ให้ยึดมั่นถือมั่น และจากนั้นก็ปล่อยวาง ผลในสุดก็ไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ถึง พวกเราจะมาเกิดกี่ภพกี่ชาติก็อย่างนี้แหละในโลกเนี่ย มาบางทีก็ประสบผลสำเร็จบางทีก็ <laughs> เหมือนกับเรา ไปแข่งกีฬาลักษณะอย่างนั้นนะ มีแพ้มีชนะอยู่ตรงนั้นแหละ บางทีก็แพ้ร้องห่มร้องไห้ บางทีชนะก็สนุกชโยโฮหิว ต่อมาอีกกับแพ้อีกร้องห่มร้องไห้ มันมีกระเพื่อมอยู่เงี้ยโลกวัฏสงสารแต่มันมากกว่านั้นเลย บางทีเกิดฆ่า ฆ่าศึกศัตรูฆ่าลันฆ่าฟันลันแทงกัน ฆ่ากันตาย ตัวเองเป็นเป็นฝ่ายฆ่าเขาหรือเขาเป็นฝ่ายฆ่าเรา มันมีอยู่ในโลกเนี่ยสรุปแล้วก็คือโลกเกิดมาในโลกมันน่าเบื่อนะ เออตายแล้วไม่สูญนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะตายแล้วเกิด ให้ศึกษาตัวที่พาเกิดนั่นคืออะไรพระพุทธเจ้าตรัสดูตัวผู้รู้คือตัวนามธรรม ตัวรู้รู้เนี่ยแหละแต่พาไปเกิดในภพภูมิภูมิต่างๆ แต่ร่างกายของเราทุกคนเนี่ยแตกนะตายสลายลงสู่ดินน้ำลมไฟ ตายทุกคนเอาไปเผาไฟทิ้งทุกคนไม่มีใครที่จะหลีกลี่หนีพ้นไปได้เรื่องความตาย แต่ตายแล้วไม่สูญนะตายแล้วเกิดอีกนะตัวที่เกิดอีกนะควรจะศึกษานะ ควรจะศึกษาจุดนั้นแหละจุดที่มันจะเกิดอีกนั่นนะ เออจะเราจะเดินทางยังไงเราจะทำยังไงเราจะปรับปรุงแก้ไขใจยังไง ต้องศึกษาในแนวแถววิธีของพุทธะนะพระพุทธเจ้าท่านบอกไว้อย่างละเอียดถี่ถ้วนทุกประการ จากนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราก็ได้นำธรรมคำสอนของพุทธะนะ มาแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวให้กับพวกเราอีกนะบอกให้พวกเราศึกษานะ ในเมื่อศึกษาแล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัตินะแต่ทีนี้ เมื่อเมื่อรู้แล้วนะ แล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติเรียกว่าปริยัติคือการศึกษา และก็ปฏิบัติคือลงมือ เเดินตามแนวแถวที่เราเราได้รู้ได้ศึกษามาแล้วนะ จากนั้นกับปฏิเวทคือผลแห่งการปฏิบัติก็จะ ขึ้นมา พวกเราก็จะได้รับรสรับรู้ในเรื่องต่างๆที่เราปฏิบัติไปนั้นแล้วนั้น นี่แหละนี่แหละคือหลักธรรมคำสอนของพุทธะนะ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวท ในเมื่อเราได้รับผลแล้วนะ จิตใจของเราก็ หลุดพ้นทุกข์ในวัฏสงสาร ไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในที่สุดนะ นี่แหละจุดประสงค์ของพุทธะ ไม่มีอย่างอื่นนะพุทธศาสนาเนี่ยสอน ให้พุทธบริษัทพุทธบริษัทสี่ให้รู้แจ้งเห็นจริงเกิดความเบื่อหน่ายคลาย ไม่ใช่ว่าจะเอา ลบลาฆ่าฟันลาวงลาวี ตีหัวฆ่าเขานะไม่ใช่นะลูกหลานนะ พระองค์มีแต่ถอย พระองค์พระพุทธพระพุทธองค์นะหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะ โดยมาให้เข้าเกียร์ถอย ถอยจากความชั่ว แล้วก็คันแล่งใส่ต่อคุณงามความดี จึงไหนที่ดีคิดดีทำดีพูดดีเข้าเกียร์ เหยียบคันเร่งจะจุดนั้นนะ แต่เรื่องความชั่วนะเข้าเกียร์ถอยนะจะไปมุ่งมุ่งหวังในโลกนะ มันไม่ชนะหรอกมันชนะคราวนี้ก็แพ้คราวต่อไป เหมือนกับนักฟุตบอลเหมือนนักมวยนะนะ ไม่รู้จุดผลในสุดผลในสุดลานนวมเหมือนกันนะหยุดนะ จะไปตีจนถึงมันตายมันได้ยังไงใช่ไหม มันต้องแพ้เขานะเพราะอะไรมันมันแก่ นี่ก็เหมือนกันนะโลกของเราเนี่ย จะเอาชนะตลอดไปไม่ได้นะ เออมีแต่เอาชนะใจตนเองเท่านั้นนะถ้าชนะใจตนเองนะเลิศประเสริฐกว่านะ เอาชนะใจของเองชำระใจของตนเองใจของเราเนี่ยแหละไปเวียนว่ายตายเกิด ใจของเราที่มาลุ่มหลงมัวเมากับสิ่งทั้งหลายทั้งปวง พอเอาชนะใจเท่านั้นนะใจบริสุทธิ์นั่นนะ นั้นเลิศประเสริฐกว่าอันนี้พวกเราให้ศึกษานะศรัทธาญาติโยมพระเณรลูกหลานนะ ถ้าตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะตอนนี้นะ พระสงฆ์ในกรทั้งหลายกันนะ วันนี้เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวพวกเราก็น้อมจิต ที่เป็นกุศลถวายเป็นพระราชกุศลต่อพระองค์ท่านขอให้ พระองค์ท่านจงมีพระเกษมสำราญอยู่ด้วยความร่มเย็นผาสุขนะ ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยะธามณิโชติระโสยะถา วิวาชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภาวะตวันตารายโย สุขี โยโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิจ จังวุธาปจายโน จัต ตารโอธรรมาวัฏ ทานติอายุวันโน สุขัง ภา ลังอายุวัฏกา ธนาวัฏกาสิริวัฏ กายสวัฏ กาภลวัฏ กาวันนาวัฏ กาสุขวัฏ กาโห ตุสัพพทาทุกขาโร คาพยาเวลาโส กาสาตุจุปัฏทาวาอเนกา อันตรายาปิวินัสสันตุจเตสะสะสยสิทธิทานังลาพังโส ทิภาคยัง สุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยสวะสตวัสสะจะอายุจะชีวสิทธิภาวันตุเตภวตุสัพพมัง ราขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรม นุภาเวนัสทาโสทิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทาโสทิ ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟัง พระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถดาวน์โหลดและรับฟัง พระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน หลวงพ่อสิงห์ทองธรรมวโร หลวงปู่ล่าเขมะปัตโต และหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ชื่อหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสังละพะเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมมีปัญญา